เม่ทรงค่าเหม่ทรงปีน้องๆเอโกเอเซผูปันแห้งค้าใส่หม้อหอมกูโก้กูโก้กูดีกูตั้งตั้งเซงค่ะเอาเมื่อใ้ก็เป็นวันที่เก่าเหือนทอนที่หกปียสองเห็นสาวเอสค่ะในตอนในขณะข้าวใส่หม้อหอมตีอ่อนปีน้องค่ะกัดหอมด้วยเกี่ยวกับเลยลองงูเนี่ยค่ะอ๋ออันในขณะปีน้องค่ะงูสักก้นค่ะถึงตีลูเซงตายวันไหนค่ะเอาเข้าค่าเดกับหอมด้วยเปิงเป็นมันอิดหนึ่งวันไหนค่ะว่ามันเป็นจึงหือมีจึงหื้อเนีค่ะเนาะเปิงเป็นอันไหนได้ก็เกิดขึ้นที่ในเมืองไทยป่อยกอ เป็นข่าวเงาลื่นหลังลงไว้ขนาะที่เนื้อสือข่าวไทยพองย่าม,มือเหลียวในวาจักหนังหนคะ่ะออ้คในไหนก็อยู่ดีตั้งฝ่ายยอบงูขนาดเด็ดเลยวาในค่ะนะวันเหมือนวันเหมือนในกําเหลียวคะ่ะวันที่เกาเหลืองทนที่หกปีสองเห็นเสาเอ็ดในนคะ่ะอยู่ดีเปิดห้องวา่าฝ่าย ฝ่ายเอาลองห่มลมจ้านี่ค่ะเนาะฝ่ายติ่งยอบงูหงอเจ้านี่ค่ะก่อนเนะาเนะความใต้เขาเหมือนมีกำซืึอเลยแต่ย้อนหลาจังไหนค่ะนะอันนี้ก็เลยลงปืนดีกว่าที่ในหมู่วานโคกอหมู่ที่หนึ่งค่ะวานโพนเนี่ยเนาะเจวิ่งเมืองตรังไหนอ่ออ่ากว่าวันเมื่อนในก็แต่ละเป็นวันที่สองอย้อนไหนค่ะเนาะเมื่อว่าก่อขาวกว่าเมื่อในก็กว่าเที่ยงไหน,น,นค่ะย้อนเปอรว่ามีก้นวานตีในปืนตีขนาะลายแจงลาดว่ามีงู งูจงอ่างเนี่ยค่ะนะงูจงอ่างในหมอกเศร้าโตค่ะว่ะอ่าสักผู้ใจก้อนหนึง่งอายุในหมอกฮาสิปีค่ะลูกเสงตายเนะะี่ยค่ะอออเมื่วันที่แปดเหลินทวนหกปีสองเห็นเศร้าเอ็ดปนมาเนั่นเนะี่ยอยู่ดีดังฝ่ายเจ้านาทฏภูมิปุ่นพ่นเขาในะค่ะนะก็เลยเอารถแบคโคเนะคะี่ยค่ะโล่งปืนตีเหมือนเจิงว่าอ่าไทยเวดยุ่มยำหางเจ้านั่นนั่นขนาดนั้นอันเป็นยุม่มเป็นป่าเป็นหางเจ้าน,น,นะะั่นเนี่ยค่ะเปิดตาเดให้หาโตงูเลยง่ายให้เน,นี่ยนนะือน่ะเนาะ เมื่อกลางในเจ้าที่ปนมากนั่นนี่ยค่ะอยู่ที่ตั้งฝ่ายอ่าฝ่ายทิ่งกับงูเขาค่ะกันเนาะก็ไลยคัดใจค่ะเนาะเบอร์ดาได้จ้อมหางูอะ่ะหางอาจนเนี่ยเ้เนาะก็ใจลอกไล่หลายเจอหลายเปิงค่ะเนะะาเนะเปิดตาเี่ถ่อมสิงงูเออมัน งูเลินมากว่ะขังว่ะเจ้นเปิดดาดเจติ่งยอบหน่ค่ะนะเฮ่นันเหี้ยวเลยในภูมิปุนพ่อนเขาในครโคบทบผันงูหลงหนึ่งตัวค่ะว่ะอ่างูหลงหนึ่งตัวแต่ว่าจุ่มฝ่ายิ่งกับงูนั่นในถูกย่างงูซักเลยครับมาเจ็บกอนหนึ่งเลค่ะนั่นก็อเลยเอาโตส่งห้องยากร์เนีค่ะเฮ่นันในีตั้งฝ่ายเจ้านาทีผูมิปุนพ่อนเขาในก็มีหลายๆก้อนอ่ะเนาะตึกจอมหาแทงเนก็ตีิ่งยอบเลยแทงโตนึงเนยค่ะว่ะนะเอาค่ะ เอาค่ะให้นันแฮวและในเ,เนะจ้านาทีเขาในก็แต่เลยว่าดิ้งกับแรงงูสองโตไหนค่ะนะแถวและอยู่ในภูมิปูนพอนเขาก็ต mm hmm. ึกเด็กสอขากว่าติดๆค่ะก็เปอร์หยุ่มยาบ้านในปื้นดินนันนันในเตมีงูอยู่ตั้งนําตั้งลายไนค,ค่ะอ๋อเอาค่ะข้อมูลอันนี้ก็ปิดอ่อนตอนหนึง่งเอามาอบลรัดใครในบรรนพี่น้องเฮาใหนคณะนะเป็นลองนะเตอันเกิดขึ้นที่ในเมืองจึงไทยค่ะเนาะข้อมูลอันนี้เลยปึงอิงเอามาดี้องการข่าวไทย PBS ออกไหวเนะคะ่กคะกํา,าในขณะข้าค่าไดมาในตอนอุบโอกันอีกนึงปีปีน้องๆข้าคามือเหลียวกอ็มันเข้า,ขา,ขาค่าโฟเนะคะเนาะเพราะว่าข้าวฟอนเนาะสังเอตเห็นใ,นใ,นใค่ค่อป่าในมันเตหนาขนาดต้นไม้ว่ายืยาวว่ะสองเซียนจุดในึในมันเตะออกมาอย่าง เนาะแต่เป็นยุ่งเป็นหงางเจ้าในออกมาให้หนันใจค,ะค่ะก็ดำเนินแล้ปีพี่น้องน้องเขาค่ะอันอยู่เศร้าว่าอยู่ดีเลยก็สตีป้าคะนะ่ะเนาะลองงูในค่ะนะนเนาะเพราะว่ามันมีปาโคโค่ะ้านจึงมันจังมีงูในคะนะ่ะเนาะพี่น้องค่ะต้อยะนาดแคบห้งในงูลวงตัวใหญ่ๆหญ่ตัวใหญ่ว่าตัวใหญ่ในะค,ะนะค่ะเนาะข้าเลยบอกว่ใครข้าต้อยคณะนะเป็นก้นดีโกงูคะ่ะเอาคะ่ะอันในเฮอันตี้แค่ให้พี่น้องค่ะฟังกันประโยชน์แห่งลองหนึ่งนะใส่หมอนเดาย้อนฟังถึงพี่น้องการแทงเนี มืนจึงหนังมันเขาค่าฟอนย่อมใจค่ะค่าฟอนย่อไหนเพราะว่าพี่น้องเขาอยู่ในพื้นที่อันเตี่ยมเนาะพื้นี่อันเตี่ยมในตีน้ำทมอมหรเนาะเขาว่าเนาะเพราะว่าฟอนตัวว่ดน้ำทอมเนี่ยมใจค่ะ โตสัตว์เจ้าเนี่ยค่ะนะมันตีอยู่จอมในหมู่วานนั่นห่อยู่ที่เลยเซมว่ามันก็เด็กขัดใจเอาโตลรอดเพราะว่ามากก็มันไปนำนะเพราะว่ามันไปนำเยีเน่นไหนจึงมันจังเลินคืนเหนือเฮิร์นเฮ้าในคณะนะอันในก้ย็ยอนให้พี่น้องค่ะฟังฟังกันไว้ป้าค่ะนะเฮิร์นไผ่จึงเหินจังหาในขณะอจอม ไอหยองก็เติกโคติร์กเลี้ยงติกโคของเอาไว้ไว,ไวจ้จอมจอกจอมเจอง,งห่างเจ้าหนก็สตีอินค่ะนะสัง่งถกกำงูกับโคดข่อยมีไว้อยู่จอมจอม,มพาจอมตึรกจมอมโคยเนี่ยค่ะหน่อป้อนน้ำโถมเนี่ยเขาก็ไปเอาอาซักร้อนค่ะ,นะเนาะเขาก็เลินเคินอยู่จอมเหนืเหอเฮิร์นโกนเนี่ยเขาอันนี้มันเป็นลองเตตีเกิดขึ้ร์นคณะเะมื่อปอกหนึ่งเนี่ย มันยามีข่าวอะค่ะตีเปิรนตีนนั้นน,น่ะนําโถมปโยก็โตสทัดในการคืนเฮือนค่ะนะอันการคืนเนี่ยก็มันจะม,มีงูเนะาะค่ะว่าเนาะงูเหแมีงจะลางเหเหมีงกนงอเหเจ้าเนี่ยเลยอจนั้นแมงต่างเมียก็มันมีนั่นน่ะกล่าวกัว่าอันมีกองนั่นนะ่ะเนาะอันมีกองก็จะมีเหมือนจังเนั่ยว่างูว่าแมงจะลางว่าแมงกนงอว่าเจ้าเนอันนี้ก็ฟังกันค่ะเนาะในเปิร์นตีนอัน ันาไก่โอมนั่นค่ะนะให้หลีได้ก็เข้าคาคัดใจบ่ปเป็นเฮือนอูดเฮิอนหทังแต่ก็ขอดื่มจังก้านคืนเนาะก็ปูว่ามันตีมันต็มีหูมีหังให้นั่นนั่นนะเนาะอันในตอนนึงแค่ปันฟังพี่น้องเฮ้าไหนค่ะนะพอเยคาะนะะเขาหย่มยําว่าตีในเมืองใต้เข้าคาในป่าเหลืงโดนไม่เหลิงงูก็ต้เหลืองเนะาะจังวันนั้นพี่น้องคะ่ะก็บ่นตังหันถึงบ้านเลยค่ะนะ พี่น้องค่ะจองหูขาดีอ้ยังก็ตัดลงเก้งต้องเนี่ยฮะตัดลงเก้งต้องเนี่ยเปิดห้องว่าตัดจงอ่างในจองแมนค่ะพี่น้องเก้งต้องเพาะหูเขาเมืจ่จะเงือเพิ่มเต็มเลยค่ะนะเปิดห้องว่าตัดจงอ่างในจองแมนค่ะอ่าจงอ่างก็กําในด้เขาก็ถามขนาดอันนี้ได้เขาก็เหมืนเย็นขนาดว่ามันใจเต็มใจเตะ เมื่อปองนึงนนน่งข้าวใส่หมวหอมเลยอบจ้อมก้นๆนึงค่ะเนาะค้าวว่าเอ้ยตัดลงเก้งต้อง,นะใ,องในแห้งเลปเปิรนเฮาว่าตัดจงอาง่างคันนั่นแน่เนาะเขาก็ลัดหน่โอ้ตัดจงอ่างในตีนลอยอันนั่นๆคั่นคนะ่ะนะงูจงอ่างในเลืองหนาในว่างูจงอ่างในมันเ,นนเล,เนลืองแห่งหนาแหลแลกับเนินเลปเปิรนก็จังเฮาว่าจงอ่างจงอ่างเออ่ตัดจงอ่างเฮ็ดจังได๋น่าเนาะเอาค่ะมันเจ้าคดีว่าตัดเก้งต้องเนะนะี่ยเนาะชื่อมันได้ก็เป็นตัดจงอางจ่างจบนีนค่ะก็แปลว่ามันมี งูจงอางเลยค่ะว่านะแผ่นพี่นองก้งต้องหไอแผ่นไูโขคอมุนก็เพิ่มเถมมาอะไรค่ะนะพิ่นงคัดด้วยในแคบพังค่ะนะปอตด้วยในโอ้โหเป็นสองสามเมตรสี่เมตรใครอยู่ในตั้งยาวมันเนี่ยโอ้โหยาววะยาวงูตัวใหญ่วาตัวใหญ่นะค่ะประโยอก็เพราะว่าพี่นงห่อคาดีอันใจใจกว่าวันหนึ่งเลยวันหนึ่งวันหนึ่งเลยวันหนึ่งให้ไหนค่ะก็สตีค่ะนะมันเดมีเหมือนเจ้าหนังวันหนึ่งค่ะเนาะลูกดีวันหนึ่งเหกดีวันหนึ่งในมังกกในคณะขี่รถเคืองความแจ้ เอ่อป้กากลางขึ้นว่ะสมัยนึงงูเนี่ยมันเคยออกมาจอมตั้งอ่ะมันตีเลินคามตั้งอยู่นั่นรถเคิงมังก็เนี่ยกว่าผ่าใส่งูเห็นก็โลมให้ะหนะสมัยนั้นมีใครในงูเนี่ย,ยมันตัวใหญ่นะคะโลมเพราะว่มามันตัวในแคบงเนี่ยเพราะว่ามันตึกเลินคามตั้งอยู่เข้าคาซำกว่าผ่ามันเนี่ยมันก็สั่งทุกก็จังโลมเลยค่ะเนาะก็นั่นแหละพะไรเด้ ภผลไรตีออกตาออกตั้งการคำเนี่ยก็ฟังกันพองขนอนลอลงงูขนาะดเนี่ยก็เป็นเพจจาโตเหมือนกันค่ะนะก็บอกว่ามีก้นยาสักเหตตายกว่าเย้าก้อนหนึ่งในเขาดีในเมืองท้ายค่ะอ๋อค่ะยอดถามพี่นอ้องคะอีกหนึ่งคะนนาะในเบนตั้งหันถึงสุนโตค่ะเนาะผู้ถอมไล่ก,การเข้าใส่หมอคอมเนี่ยค่ะมีแผลไรใจงูพอง ก็เปว่าก้นเฮาค่ะในอันฮ right? well. ouais> ักตัวสัตว์และไรใจตัวสัตว์ในมันเหมือนกันมันก็ก็เตงเจิกงูมันก็ก็เต็มเจิกในค่ะนะภาระที่ว่าโอ้ใส่หมอกหอมคาเฮาในฮักงูน่ะเฮาเจิงงูน่ะเฮาเฮาจักเล่นงูน่ะในี่ยจอยเด็กประมาณหนึงค่ะนะประมาณหนึงค่ะภาระที่ว่าโอ้เฮาเตมโกเฮาได้โกน่ะงูเนี่ยมใครหันเฮาโกน่ะในปันมานศูนย์ค่ะนะปันมานศูนย์เลยค่ะก็เบอร์ห้งเลยว่านั้นน่ะบ่มีป้อยหมังตีเนี่ยเหมือนจะเปิ้ลมีโชงงูใน ใส่หมวหอมข้าได้ปันเงินให้กัาต้ยก็มั่งกว่าในคณะข้าใส่หมวหอมเป็นก้นก้นเนื้ติโกนะคะงูในคณะเป็นแห่งไหนมันมีน้องกอดที่หจักกันอันนั้นสมโกคณะเจองูน่ะให้นันกันคณะก็นั้นพูดหอมไรกันข้าคาลูกก้นเจองูน่ะหอมเจองูน่ะมายอดถามพองการแผลเจองูปันมาหนึ่งค่ะแผลงที่ว่าลูกข้าในโกน่ะงูในในปันม้าส่วนคณะยื่นจมูกก็คณะน้องยื่ให้พี่น้องค่ะอยู่เลยกินวันและรอดเพศกันเสก้ำคณะเนาะไม่สงค่า